ชาคริตโพสต์สวีทแอนแบบรัวๆภรรยาขอบคุณที่เคียงข้างทุกสถานการณ์ เป็นโมเมนต์สวีทแบบรัวๆครับแม้ลูกชายนั้นจะอายุ3ขวบก็ยังหวานแบบไม่ลด หนุ่มชาคริตแย้มนามนะครับพาลูกเมียไปเที่ยวทะเลกันยกครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติสุดสวยงามที่จังหวัดภูเก็ตชาคริตแย้มนามกับแอน ภัททิราภรรยาและน้องโพลูกชายสุดเลิฟ โดยภรรยานะครับเผยภาพสวีทวาเลนไทน์ไปก่อนหน้า ขณะอยู่กลางคลื่นทะเลพร้อมกับข้อความสุดหวานซึ้งครับว่าคลื่นก็ทำอะไรเราไม่ได้รักๆ Happy Valentine Day ขอบคุณพ่อที่เคียงข้างกันทุกสถานการณ์ ความรักก็เหมือนทะเล มีคลื่นลมและความสงบ ที่สำคัญอาหารทะเลอร่อยมาก @ชาคริต #LovePoBoy พร้อมกับทั้งเผยภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกพร้อมกับโมเมนต์สุดแฮปปี้ด้วยว่า Happy @ชาคริต #LovePoBoy 2 ขวบ 9 เดือนกว่าๆล่าสุดนั้นสามีนะครับก็ได้โพสต์ภาพแบบรัวๆเช่นกันเป็นโมเมนต์สวีทกับภรรยาแอน ภัททิราพร้อมบอกว่าขอบคุณทุกช่วงเวลาแห่งความสุขและความอบอุ่น ที่ทำให้ครอบครัวเราได้มาเที่ยวทะเลและธรรมชาติที่สวยงาม อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสแบบนี้ที่เราได้มา แฮชแท็กเที่ยวภูเก็ตกับ Love อันดามัน @Love อันดามันขอบคุณทีมงาน Love อันดามันมากๆครับประทับใจมากๆที่สุดจริงๆแม่เห็นโมเมนต์สวีทหวานกันเช่นนี้แล้ว baby number two ต้องมาแล้วล่ะจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ